Piling work for plant renovation, with spun micropile. Solution by Bhumisiam, Piles marks Thai industrial standard.
ตอกเสาเข็มต่อเติมโรงงาน ต้องการคุณภาพคิดถึงภูมิสยามค่ะ ภูมิสยาม เป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ที่ได้รับ มอก สามเก้าเจ็ด สองห้าหกสอง เสาเข็มสปันไมโครไพล์ มอก สามเก้าหก สองห้าสี่เก้า เสาเข็มไอไมโครไพล์ กระบวนการผลิตและการตอกได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งห้า และ ไอ เอส โอ สี่ห้าพันหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ สปันไมโครไพล์คืออะไร ในแต่ละคำ สปัน หมายถึงกรอหมุนปั่นเหวี่ยงโดยใช้ความเร็วรอบสูง ไมโครหมายถึงสิ่งของที่มีขนาดเล็กและพาย หมายถึงเสาเข็มที่มีความสามารถรับน้ำหนักสิ่งปลูกสร้าง ดังนั้นเมื่อรวมคำกลุ่มนี้เข้าด้วยกัน สปันไมโครไพล์ จะหมายถึงเสาเข็มขนาดเล็กที่เกิดจากกระบวนการผลิตด้วยแรงเหวี่ยงความเร็วสูงค่ะ ตอกเสาเข็มเพื่อต่อเติม หรือสร้างใหม่ ต้องการคุณภาพ คิดถึงภูมิสยามค่ะ